สวัสดีครับ พูดไปเรื่อยเปื่อยกับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ วันนี้ขอไม่พูดเรื่อยเปื่อยวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อวาน หลายๆท่าน ก็ได้ดูข่าวนะครับ หรือได้ยินข่าวทั้งในโซเชียลทั้งในทีวีทั้งในสื่อต่างๆนะครับ ผมเองก็ ฟังแล้วก็ สะดุ้งเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีบริษัทประกันภัยบริษัทหนึ่งนะครับ ประกาศยกเลิกนะครับ หรือระงับสัญญานะครับ ประกันภัยโควิด โดยที่บริษัทดังกล่าวนะครับเขาอ้างว่านะครับ เพื่อบริหารความเสี่ยงนะครับ เพื่อบริหารความเสี่ยง กับลูกค้ากลุ่มอื่นๆนะครับเอ้ยผมฟังแล้วนะครับโอ้โหผมว่าแบบนี้มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาปี 62 63 บริษัทประกันภัยดังกล่าวเนี่ยได้กำไรปี 600-700 ล้านแล้วตอนที่บริษัทดังกล่าวได้กำไรเนี่ยทำไมไม่เห็นมาแบ่งประชาชนบ้างล่ะครับ พอท่านกำไรนะฮะพอปี 63 ท่านกำไร 600-700 ล้านเนี่ย พอปี 64 ท่านก็ทุ่มแคมเปญ นะครับ399จ่ายแสนจบ399จ่ายแสนจบเพื่อ ดึงคนเข้าไปทำประกันกับท่านนะครับ แต่พอสถานการณ์ คนติดโควิดเริ่มขยายวงกว้าง ท่านก็มาอ้างว่าเพื่อขยายความเสี่ยงเพราะท่านมองว่า เริ่มจะขาดทุนนะครับ ตอนที่กำไรท่านก็ เอาจากประชาชนเอานะครับ คุณมาเลยคุณมาเลยผมรับไม่อั้นนะครับ แต่พอถึงเวลาเสี่ยง ทำท่าจะขาดทุนคุณบอกว่า เพื่อบริหารความเสี่ยงคุณบอกว่าคุณมีข้อแม้คุณบอกว่าคุณมีเงื่อนไขว่าเขาสามารถยกเลิก ประกันภัย โควิด ของประชาชนได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมว่ามันไม่แฟร์นะฮะตอนกำไรคุณก็รับอื้อซ่าแต่ตอนทำท่าจะขาดทุน คุณก็โยนทิ้งนะครับผลักภาระให้ประชาชนนะครับ งานนี้ผมว่านะต้องวัดกึ๋นกันที่คปภ.นะครับว่าคปภ.จะมีกึ๋นขนาดไหนนะครับคปภ.ที่สามารถที่จะเบรกไอ้บริษัทดังกล่าวเนี่ย ได้หรือไม่นะครับซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำประกันของบริษัทนี้นะครับ ผมว่าบริษัทนี้เอาเปรียบเป็นอย่างมากนะครับเอาเปรียบประชาชนอย่างมากนะครับผมถามว่า โอเคละคุณบอกคุณเสี่ยงแต่ตอนที่ คุณเปิดรับขายเนี่ย ตอนที่คุณเปิดขายเนี่ย คุณก็น่าจะคำนวณคุณก็จะน่าประเมินความเสี่ยงของคุณได้อยู่แล้วนะครับแต่ไม่ใช่ว่าคุณคิดจะเอาพอกำไรฉันเอาพอขาดทุนฉันไม่เอานะครับซึ่งบริษัทดังกล่าวเนี่ยผมว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างแย่มากนะครับ <coughs> และทำไมบริษัทอื่นเขาถึงไม่ทำเหมือนคุณล่ะบริษัทอื่นก็ไม่เห็นเขายกเลิกนะครับ โอเคล่ะเพราะมันเสี่ยง ลูกค้ารายใหม่คุณ ไม่ขายอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ไม่ใช่ว่าคุณมาเทลูกค้ารายเก่าที่เทกลางคันนะครับ ผมก็คนหนึ่งแหละครับ น่าจะต้องพิจารณากับบริษัทนี้นะครับ ไม่ใช่น่าจะต้องหรอกครับ เพราะว่าประกันอื่นก็คงไม่ทำแล้วนะครับ ที่ทำแล้วก็คงจบเหมือนกัน เพราะว่าผมว่าเขา เป็นบริษัทที่ ไม่โอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูกึ๋นของกปภ.กันนะครับว่า มีกึ๋นแค่ไหนนะครับ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะครับ ซึ่งผมในฐานะประชาชนผมคิดว่า กปภ.ก็คงไม่ยอมเหมือนกันนะครับ เพราะถ้ากปภ.ยอมเนี่ยนั่นหมายความว่าบริษัทอื่นๆนะครับ บริษัทอื่นๆก็คงกระทำตาม เพราะ เขามองว่า ตอนเนี้ยทุกบริษัทล่ะ อาจจะต้องแบกภาระ ในเรื่องประกันภัยโควิดนะครับ แต่นั่นหมายความว่าก็ ไม่ได้ทั่วประเทศนี่ครับ เพราะว่าอีกหลายๆจังหวัด โควิดก็ไม่ได้ค่อยระบาดมากนะครับ โควิดระบาดหนักๆก็ในช่วงในโซนของกรุงเทพปริมณฑลนะครับในโซนภาคกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ นะครับกปภ.จะ ลงดาบลงแส้ยังไงกับบริษัทดังกล่าวนี้นะครับ เราก็มาลุ้นกันนะครับ แล้วเดี๋ยวกปภ.ลง แส้ลงดาบยังไง เดี๋ยวผมจะ มาอธิบายมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดว่าวันนี้ผมว่าน่าจะรู้เรื่องนะครับ นะฮะ ส่วนวันนี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ